การ์ตูนส่วนใหญ่จะเขียนจากประสบการณ์ชีวิตเรา แล้วก็ถ้าคนที่อ่านได้เคยเจอประสบการณ์เดียวกัน มันก็จะอินง่าย เพราะว่าเรื่องที่เราวาดมันไม่ใช่เรื่องที่เราสร้างโลกขึ้นมาแบบไม่เคยมีใครเห็นอะไรแบบนี้ แรงบันดาลใจก็ตอนที่ไม่ได้ทำงาน ไปเจอใครมันก็จะทำให้เราสังเกต พอเราสังเกตมันก็เห็นความแตกต่างของสิ่งต่างๆ มันก็จะบันดาลใจเรา คิดไม่ออกเนี่ยแสดงว่าเราไปพยายามสร้างมันขึ้นมา แต่จริงๆแล้วเรื่องมันมีอยู่แล้ว เรื่องมันก็คือประสบการณ์ชีวิตเรา เราก็แค่เหมือนเปิดหนังสือของชีวิตเราดูว่าเออมันมีหน้าไหน แล้วก็หยิบมันขึ้นมา เขียนในมุมมองต่างๆ สิ่งที่อยากให้คนอ่านได้รับก็คือความสบายใจ ได้รับมุมมอง คือการ์ตูนเราเนี่ยจะหยิบประสบการณ์ขึ้นมา แล้วก็มองว่าประสบการณ์นี้มองเป็นอะไรได้บ้าง มันไม่ใช่มองได้มุมเดียว ก็มีแบบว่าเขายืนอ่านการ์ตูนเราอยู่ในร้านหนังสือ แล้วก็ไปตะคุ่มตะคุ่มอยู่หลังเขาอะไรเงี้ยก็มี แต่เขาก็ไม่ได้วิจารณ์อะไรออกมา ผมก็เห็นเขายืนอ่าน ก็ดีใจที่เขาอ่าน หรือเขาจะชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไร มันเป็นความสุขของผู้บริโภค